สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้ทางช่องน้องเอพารวยด้วยนะคะ เลขปู่ห้าเจ็ดแปดมาแล้วนะคะ ปู่บอกว่างวดนี้ขอแก้มือนะคะ ปู่เน้นให้ล่างนะคะ เล่นล่างอย่างเดียวนะคะ ปู่บอกว่ามาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าไม่มีตัวนี้ไม่ต้องซื้อ ตัวอื่นไม่ออกนะคะ ปู่บอกงี้นะคะ ให้ห้าสองห้าเจ็ดเน้นที่ห้าสองนะคะ อันนี้เล่นล่างนะคะ แล้วก็มาที่เจาะเลขเด็ดนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาให้หนึ่งอ่าให้แปดหนึ่งออกหนึ่งแปดนะคะงวดนี้ให้ห้าแปดเก้าแปดศูนย์แปดเก้าศูนย์ห้าศูนย์อันนี้เล่นบนล่างนะคะอ่าแอดเอามานำเสนอเป็นแนวทางให้นะคะ ถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เลขมีเข้ามีหลุด ซื้อก็ขอให้มีสติ ซื้อตามกำลังที่มีนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน สนับสนุนรัฐบาลนะคะ แล้วก็มาต่อที่เลขแนวรับนะคะให้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง สองหนึ่ง สองสอง สี่สอง สี่เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ด นะคะงวดที่ผ่านมาเข้าบนนะคะ อันนี้ให้เล่นบนล่างนะคะ ถ้าชอบซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เป็นแนวทางค่ะ